ทำใส่บาตรกันบ้างนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ก็ ไปทำงาน นะหรือว่าเลิกงานมานะถึงบ้านนะครับ ก็หากาแฟ ทานกันก่อน <laughs> คนไทยเราเริ่มที่จะนิยมนะในเรื่องของกาแฟ อันที่จริงกาแฟ ช่วยในเรื่องของ จรรโลงใจ นะครับนะ <laughs> ทุกๆอย่าง safety ตัวเองกันนิดนึง นะครับ แล้วก็ ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะก็ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังและก็ปลอดภัย นะครับทำงานก็ มีสติ นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะทำอย่างอื่นนะก็กาแฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ร้อนๆ หอม ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะ ทำใส่บาตรกันบ้างนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ก็ ที่ คนนิยมนะ ในเรื่องของการ จิบกาแฟหอมๆในยามเช้าๆช่วยในเรื่องของ จรรโลงใจ นะครับนะ <laughs> ทุกๆอย่าง กว่าจะถึงเวลาเที่ยงก็ใช้เวลานานนะจะเกิดการหิวโหยการทำงานก็จะไร้ประสิทธิภาพลงนิดนึงนะยังไงก็นะครับนี่นะกาแฟ <laughs> นะครับเป็นการตื่นเช้ามา ก็ขอให้สุขสดใสใจเบิกบานตลอดทั้งวันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนานะครับเพื่อนๆก็ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังและก็ปลอดภัย นะครับทำงานก็ มีสติ นะครับ ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะนะครับนี่นะกาแฟ <laughs> นะครับเป็นการ สวัสดีครับทุกท่านนะ มันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวันมันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวันมันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้ก็ เป็นวันพระนะครับ นะขอให้ทุกท่าน จงพบ แต่สิ่งดีๆนะรีแลกซ์นะฮะในช่วงเช้านะ สำหรับเพื่อนๆที่ตื่นมายังไม่รู้จะทำอะไรก็กาแฟก่อน เนาะ ตอนนี้ในการทำงานนะไม่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานกลางแจ้งหรือในร่มหรือว่าทำงานอยู่กับเครื่องจักรอะไรก็ตาม นะครับยังไงก็ ตื่นเช้ามา ก็ขอให้สุขสดใสใจเบิกบานตลอดทั้งวันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนานะครับเพื่อนๆนี่นะครับก่อนอื่นก่อนจะทำอย่างอื่นนะก็กาแฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ร้อนๆ หอมดีกาแฟก็มีอิทธิพลนะพอสมควรนะครับ นะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไปนะก่อนที่จะวันนี้ก็ เป็นวันพระนะครับ นะขอให้ทุกท่าน จงพบ แต่สิ่งดีๆ นะครับนะเพื่อให้เกิดมีการกระตุ้นนะในความคิดนะครับ <laughs> นี่นะฮะ safety ตัวเองกันนิดนึง นะครับ แล้ว ก็หากาแฟ ทานกันก่อน <laughs> คนไทยเราเริ่มที่จะนิยมนะในเรื่องของกาแฟ อันที่จริงกาแฟตื่นเช้ามา ก็ขอให้สุขสดใสใจเบิกบานตลอดทั้งวันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนานะครับเพื่อนๆมันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวัน ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะตื่นเช้ามา ก็ขอให้สุขสดใสใจเบิกบานตลอดทั้งวันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนานะครับเพื่อนๆพระนะครับเพื่อนนะมีใครได้ไปตักบาตรได้ไป ทำบุญกันบ้างไหมนะครับแต่ในช่วงนี้ นะยังไงก็ ทำบุญมันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวันดีกาแฟก็มีอิทธิพลนะพอสมควรนะครับ นะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไปนะก่อนที่จะมันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวันพระนะครับเพื่อนนะมีใครได้ไปตักบาตรได้ไป ทำบุญกันบ้างไหมนะครับในช่วงนี้ ยังไงก็ ทำบุญกว่าจะถึงเวลาเที่ยงก็ใช้เวลานานนะจะเกิดการหิวโหยการทำงานก็จะไร้ประสิทธิภาพลงนิดนึงนะยังไงก็ที่ คนนิยมนะ ในเรื่องของการ จิบกาแฟหอมๆในยามเช้าๆสวัสดีครับทุกท่านนะ พระนะครับเพื่อนนะมีใครได้ไปตักบาตรได้ไป ทำบุญกันบ้างไหมนะครับในช่วงนี้ ยังไงก็ ทำบุญในการทำงานไม่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานกลางแจ้งหรือในร่มหรือว่าทำงานอยู่กับเครื่องจักรอะไรก็ตาม นะครับยังไงก็ นะครับก่อนอื่นก่อนจะทำอย่างอื่นนะก็กาแฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ร้อนๆ หอมในการทำงานไม่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานกลางแจ้งหรือในร่มหรือว่าทำงานอยู่กับเครื่องจักรอะไรก็ตาม นะครับยังไงก็ ในการทำงานไม่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานกลางแจ้งหรือในร่มหรือว่าทำงานอยู่กับเครื่องจักรอะไรก็ตาม นะครับยังไงก็ นะครับก่อนอื่นก่อนจะทำอย่างอื่นนะก็กาแฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ร้อนๆ หอมดีกาแฟก็มีอิทธิพลนะพอสมควรนะครับ นะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไปนะก่อนที่จะ ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะนะครับก่อนอื่นก่อนจะทำอย่างอื่นนะก็กาแฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ร้อนๆ หอม safety ตัวเองกันนิดนึง นะครับ แล้วก็ ความดี นะครับ นะเท่านั้นที่จะ safety ตัวเองกันนิดนึง นะครับ แล้วก็ relax นะฮะในช่วงเช้านะ สำหรับเพื่อนๆที่ตื่นมายังไม่รู้จะทำอะไรก็กาแฟก่อนเนาะ ตอนนี้กาแฟก็มีอิทธิพลนะพอสมควรนะครับ นะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไปนะก่อนที่จะพระนะครับเพื่อนนะมีใครได้ไปตักบาตรได้ไป ทำบุญกันบ้างไหมนะครับในช่วงนี้ นะยังไงก็ ทำบุญทำใส่บาตรกันบ้างนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ก็ วันนี้ก็ เป็นวันพระนะครับ นะขอให้ทุกท่าน จงพบ แต่สิ่งดีๆ นะครับนะเพื่อให้เกิดมี การกระตุ้นนะในความคิดนะครับ <laughs> นี่นะฮะ มันก็มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่ามากนะครับ นะ วันนี้เป็นวันนะครับนี่นะกาแฟ <laughs> นะครับเป็นการวันนี้ก็ เป็นวันพระนะครับนะขอให้ทุกท่าน จงพบ แต่สิ่งดีๆ นะครับนะเพื่อให้เกิดมี การกระตุ้นนะในความคิดนะครับ <laughs> นี่นะฮะ พระนะครับเพื่อนนะมีใครได้ไปตักบาตรได้ไป ทำบุญกันบ้างไหมนะครับในช่วงนี้ นะยังไงก็ ทำบุญ สวัสดีครับทุกท่านนะ นี่กาแฟก็มีอิทธิพลนะพอสมควรนะครับ นะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไปนะก่อนที่จะ สวัสดีครับทุกท่านนะ ครับเพื่อน